ถ้าคุณทนได้ คุณก็จะทำได้ ประโยคสั้นๆที่กินใจและถ่ายทอดจากเรื่องจริงในภาพยนตร์เรื่อง Unbroken ซึ่งจะมาเปลี่ยนชีวิตและให้กำลังใจทุกคนในวันนี้ ติดตามมาได้ในพอดแคสต์ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ และข้อคิดสำหรับการทำธุรกิจในชีวิตจริงนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องในวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณ Sponsor หลักนะครับ ADIRA Green Park นะครับ เครื่องดื่มที่เรียกว่าตั้งแต่เด็ก 2 ขวบจนถึงผู้ใหญ่ 75 ดื่มแล้วเราจะได้แคลเซียมจากผัก ซึ่งมีประโยชน์และอร่อยมากๆจากร่างกายโดยที่ปราศจากน้ำตาล ลองซื้อไปชิมกันดูนะครับ ถัดมานะครับวันนี้อยู่ในสถานที่ที่สวยงามมากนะครับ ขอบคุณครัวแล้วแต่จักนะครับ หรือว่า Up to จักนะครับ อยู่ตรงถนนประเสริฐมนูกิจนะครับ ทางไปเกษตรนวมินทร์ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศสวย อาหารอร่อย กาแฟที่เป็น signature ของทางร้านนะครับ อร่อย ไม่อยากใช้คำนี้เลย อร่อยโคตรๆต้องมาลองโดนด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ผมได้สถานที่สวยๆเพื่อจะมาเล่าเรื่องสนุกๆป้ายยาให้ทุกท่านได้ไปชมกันวันเสาร์อาทิตย์ เป็นภาพยนตร์ใน Netflix ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า Unbroken นะครับ ผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับ Unbroken เนี่ยชื่อภาษาไทยชื่อว่าคนแกร่งหัวใจไม่ยอมแพ้ ภาพยนตร์ที่ผมมักเอามารีวิวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องจริง และ Unbroken นี้ก็เป็นเรื่องจริงครับ ซึ่งกำกับโดยนักแสดงชื่อดังนะครับแองเจลิน่าโจลีนะครับเรื่องจริงนี้เป็นเรื่องจริงของคุณหลุยส์นะครับหรือว่าในหนังนี่ชื่อว่าลุยนะครับแซมเปรินีเป็นผู้อพยพชาวอิตาลีที่มาอยู่ที่อเมริกา ผมบอกก่อนเลย ผม spoil บางส่วนของภาพยนตร์นะครับแต่ไม่ได้ spoil ทั้งหมด เพราะว่ามันมีหลายส่วนมากๆที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับการนำมาเล่าในช่วงเวลาโควิดนี้นะครับ ผมเล่าก่อนว่าคุณหลุยส์ลุยเนี่ยนะครับ แกเป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งมีพี่ชายคนหนึ่งเล่าอย่างนี้แล้วกันมีพี่ชายคนหนึ่ง และแกก็พี่ชายแกเก่งอ่ะเป็นนักวิ่งนะครับ แกเนี่ยก็บ้านจนๆเนาะคนอพยพ ก็ไปแอบดูพี่ชายวิ่ง นี่ผมเล่า spoil ไปเลยนะ ซึ่งพอแอบดูอยู่ปุ๊บก็โค้ชก็เห็นก็เลยมาทักว่าใครแอบดูอยู่อ่ะ คนนี้ก็เลยวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน พี่ชายเขาเห็นน้องชายวิ่งหนี พี่ชายเขาก็ทนไม่ได้นะครับ วันหนึ่งเขาก็ขี่จักรยานแล้วน้องชายก็วิ่งอยู่นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้น้องชายวิ่งภาษาอังกฤษผมเล่าเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะ Come on faster เขาบอกว่าเขาเรียกน้องชายว่าลุยนะครับลุยเร็วขึ้นอีกลุยก็ตอบว่าทำไมต้องเร็วอ่ะไม่เห็นมีใครมา ไล่ฉันเลย พี่ชายบอกฉันนี่ไงที่ไล่เธอ น้องชายก็วิ่งแล้วก็หน้าตาแบบเหนื่อยๆนะครับแล้วหันมาบอกพี่ชายว่า พี่ชายก็ชื่อว่าพีทนะครับ พีท I can't do this คือพี่ ฉันทำไม่ได้หรอก แล้วลุยก็บอกพี่ชายต่อว่าฉันไม่เหมือนเธอนะ เธอเป็นคนเก่ง ฉันน่ะ ภาษาอังกฤษนะครับเขาใช้คำว่า I am nothing ฉันเป็นคนที่ไม่มีอะไร Please just let me be nothing คือฉันเป็นคนที่ไม่เก่งไร้ความสามารถปล่อยให้ฉันโง่ๆแบบนี้เถอะ น้องชายพูดแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผม เรียกว่าอะไรบีบคั้นหัวใจ แล้วหยุดหนังนะครับ แล้วก็จดเพื่อจะมาเล่าในพอดแคสต์นี้ คือประโยคสนทนา1นาทีนับจากนี้นะครับ พอเขาหันไปบอกพี่ชายว่าให้ฉันเป็นแบบ nothing เถอะ ฉันเป็นคนไม่มีอะไร ปล่อยฉันไว้แบบนี้ให้ไร้ค่าไปเถอะ พี่ชายก็เลยบอกว่า what are you talking about เธอพูดอะไรอ่ะทำไมเธอบอกว่าเธอไร้ค่า น้องชายเขาบอกว่าฉันเป็นนักวิ่งแบบเธอไม่ได้หรอก ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเธอจะมาบีบฉันนี่ ฉันไปเก่งเหมือนเธอทำไม ฉันมันไร้ค่าเธอไม่รู้หรอ พี่ชายหันมามองแววตา น้องชายขณะที่วิ่งอยู่นะครับ พี่ชายขี่จักรยานแล้วหันไปบอกว่า yes you can ใช่ เธอทำได้ แล้วประโยคที่ผมคิดว่าเป็นวลีที่ผมติดอยู่ในหัวเลยนะครับ คือคำว่า if you can take it you can make it นะครับ น้องวิ่งวิ่งอยู่ พี่ชายบอก if you can take it you can make it แปลเป็นไทยนะครับ ถ้าเธอทนได้ เธอก็ทำได้ น้องชายก็หยุด what อะไรนะ พี่ชายพูดอีกครั้งหนึ่งครับว่า if you can take it you can make it ถ้าเธอทนได้ เธอจะทำได้ และบอกต่อว่า you train เธอไปฝึก you fight เธอต่อสู้ way harder than the other guys ทำให้หนักกว่าคนอื่นๆที่เขาฝึก and you win you get out from under them หลังจากนั้นเธอจะชนะ และเธอจะหลุดพ้นอยู่เหนือกว่าพวกเขา พวกเขาที่พี่ชายพูดก็คือน้องชายเนี่ยชอบถูกกดขี่ โดนคนรังแก พี่ชายเลยบอกว่าให้เธอไปฝึก เธอไปสู้ ให้หนักกว่าทุกคนที่ฝึก และเธอจะอยู่เหนือ หรือว่านะครับ พี่ชายบอกว่า or you keep going the way you are going ไม่ต้องก็ได้นะ เธอก็อยู่แบบที่เธอทำอยู่นี่แหละ and you end up as a bum in the street และเธอก็กลายเป็นคนไร้บ้าน ไร้ความสามารถอยู่ตามท้องถนน และพี่ชายก็กล่าวปิดประโยคว่า you can do this Louis นะครับเขาบอกน้องชายว่า เธอทำได้ You just gotta believe you can เธอแค่เชื่อว่าเธอทำได้ เรามาทวนกันนะครับว่าพี่ชายกับน้องชายประโยคเด็ดคือคำว่าอะไร 1. If you can take it, you can make it นี่คือประโยคเด็ดของหนังเลยนะครับ เพราะเขากำลังจะบอกว่าถ้าเธอทนสิ่งที่คนอื่นทนไม่ได้ เธอจะทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ พี่ชายบอกว่าให้ไปฝึกไปซ้อมไปสู้ให้หนักกว่า แล้วอยู่เหนือกว่าชาวบ้าน หรือว่าเธอจะทำเหมือนที่เธอทำแล้วเธอก็กลายไปเป็นคนไร้บ้าน อยู่ตามท้องถนน พี่ชายปิดประโยคด้วยความเชื่อมั่นว่า เธอทำได้ เธอแค่เชื่อว่าเธอทำได้ ไฟมาแล้ว ถ้าเธอเป็นน้องชาย ถ้าคุณเป็นน้องชาย คุณจะรู้สึกยังไงครับ น้องชายหันมา แล้วก็บอกด้วยแววตาและเหี่ยใจว่า I don't believe คือฉันยังไม่เชื่อตัวฉันเองเลยอะและพี่ชายหันไปบอกเขาครับว่า but I do แต่ฉันเชื่อในตัวเธอ นี่คือเรื่องราวเด็ดในช่วงต้นนะครับ ซึ่งการพลิกวิธีคิดของน้องชายในครั้งนี้นะครับ ก่อให้เกิดอะไรบ้าง ผมจะสปอยหนังแล้วนะ หลังจากนั้นน้องชายก็ไปแข่งวิ่ง พี่ชายเขาก็ซ้อมทุกวัน ซึ่งแน่นอนแข่งวิ่งรอบแรกก็ได้ที่โหล่ แต่ครึ่งทางครับ น้องชายก็หันมามองพี่ชาย พี่ชายก็มองอยู่ไกลๆเชียร์ครับ แล้วพี่ชายเขาก็พูดว่า if you can take it, you can make it น้องชายก็ได้ยินเสียงนี้อยู่ในหู ถ้าฉันทนได้ ฉันก็จะทำได้ ถ้าฉันทนได้ ฉันก็จะทำได้ จากที่โหล่ น้องชายวิ่งเข้าที่หนึ่งนะครับ จากอยู่ในตำบลแล้วกันนะ เป็นอำเภอ เป็นจังหวัด สุดท้ายครับ คุณลุยเนี่ยนะครับ เป็นนักวิ่งโอลิมปิก โอลิมปิกเลยนะ ของประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1936 ตอนแข่งโอลิมปิก ประเทศอเมริกา 3 คนนะครับ ตัวแทนแข่งวิ่งแข่งกับหลายๆชาติ ก็แพ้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  รอบสุดท้าย โอ้โห เอาแรงมาจากไหนวิ่ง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 เข้าเส้นชัยทำลายสถิติ แต่ชีวิตนักกีฬาโอลิมปิกกำลังจะรุ่งโรจน์นะครับ รอบแรกเขายังไม่ได้เหรียญทอง ปรากฏว่าเหตุการณ์พลิกผันครับ เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 อเมริกาสู้รบกับญี่ปุ่น นี่คือจุด dark ของเรื่อง เขาก็เป็นพลทหารไปขับเครื่องบินนู่นนี่นั่น ผมเล่าข้ามช็อตนะ นู่นนี่นั่น เครื่องบินตก มีนายทหารมุดน้ำขึ้นมาได้ 3 รายนะครับ เขากับเพื่อนเขา คุณต้องคิดว่าเครื่องบินตกในดินแดนญี่ปุ่น มีเรือยางสองลำลอยอยู่กลางทะเล เพื่อนเขาบอกคำแรกเลยว่า โอ้ยเราตายแน่นอน ฉันกำลังจะตาย ตายแน่ๆ อยู่กลางน่านน้ำญี่ปุ่นด้วย มีฉลามบอกก็ไม่รู้ ลุยหันมาบอกเพื่อนครับว่า if you can take it, you can make it เฮ้ย ถ้านายทนได้ พวกเราจะผ่านการรอดชีวิตนี้ไปด้วยกันได้นะครับ แล้วมันก็ลำบากมากในหนังนี่คือ ผมอยากให้ไปดูจริงๆนะ 47 วัน 47 วันที่ลอยอยู่กลางทะเล แล้วเขากินอะไร คุณลองไปดูในหนังนะครับว่าเขากินอะไร ผมให้ลูกผมดูไม่ได้นะครับผมเลยต้องมาเล่าให้ลูกผม ฟังแล้วก็มาเล่าในพอดแคสต์นี้นะครับสุดท้าย โชคดีผสมโชคร้ายนะครับเรือเนี่ย รอดแล้ว มาติดอยู่กับ เรือสงครามของญี่ปุ่น คือเขาบอกเพื่อนที่รอดชีวิตว่ามีข่าวดีคือเรารอดแล้วแต่มีข่าวร้ายคือเราโดนจับเป็นเชลย ก็โดนจับไปทรมาน ทรมานอย่างใช้คำว่าอะไรดี อย่างเชลยนะครับ ที่เจ็บปวดผมเล่าพีคข้ามไปเลยนะครับมีช็อตหนึ่งนะครับ เขา ได้รางวัลแล้วนะครับญี่ปุ่นเนี่ยก็จับเขาไปแถลงข่าวให้อเมริการรับรู้ว่าจับทหารอเมริกามาเป็นเชลยนะ แล้วก็เขียนสคริปต์ให้ คุณลุยเนี่ยอ่านสคริปต์เสร็จแล้วบอกว่าฉันอ่านไม่ได้หรอกนี่มันเรื่องโกหก ไม่ใช่เรื่องจริง ญี่ปุ่นก็บอกว่าถ้าเธออ่าน เธอจะมีข้าวกินมีห้องพักนอนห้องแอร์อยู่แบบฝรั่งพวกนั้นหรูๆถ้าเธอไม่อ่านเธอจะกลับไปอยู่ในเชลยซึ่งมันลำบากมากนะครับต้องอยู่ในเหมืองถ่าน ลำบากสุดๆเลยอะ ซึ่งจริงๆเหตุการณ์ที่ผมเล่านี่เป็นแค่เสี้ยวเดียวนะครับความลำบากของการเป็นเชลยเนี่ย ดูแล้วน้ำตาไหลอธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะ แต่คุณลุยเนี่ย มีเกียรติยศสูงมากด้วยความเป็นทหารบอกไม่อ่าน ฉันจะกลับไปเป็นเชลย แล้วคุณลองไปดูในหนัง ว่าวันที่เขากลับไป เขาโดน นายพลที่คุมเขาเนี่ย ลงโทษอะไรบ้างแบบ และสุดท้ายครับ นายพลคนนี้ไม่รู้จงเกลียดจงชังเขาแค่ไหนเนาะ ก็มีโมเมนต์หนึ่งเขาไม่ไหวแล้วอะจาก นักวิ่งนะกล้ามเป็นมัดๆผอมซูบเหลือแต่กระดูกไม่รู้ถ่ายทำได้ไง ครับ แล้วก็หิ้วของไม่ไหวก็สลบ นายพลก็ไปบอกว่า ไปยกไม้ชิ้นนี้ขึ้นมาเป็นท่อนไม้ใหญ่ๆใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก เขาก็ยกไม่ไหวนะครับ นายพลหันไปบอกพลปืนว่า ถ้าไอ้คนนี้ปล่อยไม้ลงพื้นเมื่อไหร่ ยิงมันทิ้งได้เลย ทหารเชลยศึกอเมริกาทุกคนก็หยุดแล้วหันมามองนะครับเขาก็ยกไม้อย่างนี้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับแต่ในหัวเขาก้องด้วยคำว่าอันนี้ผมพากเพิ่มนะ ถ้าฉันทนได้ฉันก็จะทำได้ถ้าฉันทนได้ฉันก็จะทำได้นะครับ และสุดท้ายเหตุการณ์นี้ เป็นอย่างไร ติดตามได้ในหนัง ว่าเขาทนได้ไหมนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงครับ คุณลุงคนนี้มีชีวิตกลับมาจริงๆที่อเมริกานะครับ และ ตอนหลังญี่ปุ่นหลังจากจบสงครามนะครับเชิญคุณลุงคนนี้ กลับไปวิ่งวิ่งแบบเป็นแถลงข่าวนะครับที่ประเทศอเมริกา ซึ่งแกน่ารักมากนะครับ แกบอกว่า เหมือนแกนับถือพุทธเลยนะครับ แกบอกเป็นภาษาพุทธะเราก็คือเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่แกอยู่ที่ค่ายญี่ปุ่นน่ะ แกโดนกลั่นแกล้งสารพัด เมื่อกลับมาอเมริกาแล้วเนี่ยแกจะแบบ วิ่งไปจับไอ้นายพลคนนี้ก็ได้นะครับ แต่แกบอกว่าไม่ เราจะหยุดทุกอย่างไว้เพียงเท่านี้ และจะไปขอเป็นไมตรีจิต คือจะไปขอจับมือกับนายพลคนนี้ แต่นายพลที่แกล้งแกสุดชีวิตเนี่ย ละอายใจครับ ไม่ยอมมาพบแกด้วย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Unbroken นะครับ แปลโง่ๆเลย broken แปลว่าแตกนะครับ Unbroken คือ ทำให้แตกไม่ได้ แปลว่าหัวใจของผู้ชายคนนี้แกร่งมากนะครับ และประโยคนี้ ผมอยากให้เป็นกำลังใจกับ SME ไทยทุกคน ที่กำลังเผชิญพิษทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจในเวลานี้ บางธุรกิจต้องปิด ร้านอาหารยังต้องทำ Delivery นะครับ ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ ด้วยประโยค ต่อไปนี้ว่า if you can take it you can make it ถ้าคุณทนช่วงเวลานี้ได้นะครับ คุณจะสามารถสร้างความสำเร็จได้ในอนาคต ผมขอเป็นหนึ่งในกำลังใจนะครับ ส่งคลิปนี้ เป็นกลิ่นอาย ถ้าคุณจะดูหนังสักเรื่องหนึ่ง อยากให้คุณดูหนังเสร็จแล้วคุณได้ไฟ กลับไปฮึดสู้ไปเรียกทีมงาน บอกทุกคนว่าเราจะผ่านมันไปให้ได้ด้วยกัน แล้วเราจะร่วมเติบโตไปด้วยกัน ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ